หากโลกนี้ไม่มีเราเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม
พบกัน ยินดีที่มีเรื่องราว ยินดีทุกครั้งทุกครั้งจากกันฉันยังห่วงเสมอไม่ว่าเธอกับฉันจากกันแบบไหนเพราะฉันก็แค่คิดว่ามันดีเพียงใดที่ครั้งหนึ่งเคยได้มาพบกัน
เชฟหนีเที่ยว สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เชฟจะพาทุกๆคนไปเที่ยวภูทับเบิกนะครับ เราออกเดินทางตีสามนะครับ ระยะทางที่ตั้งไว้ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร พี่ จี พี เอส บอกว่าใช้เวลาการใช้เวลาในการเดินทาง สิบ ชั่วโมงนะครับ แต่เชฟก็เผื่อไว้เป็น สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ต้องรอดูว่าเราจะถึงกี่โมงกันแน่นะครับ
I told me that is gold free. I wanna touch everything. I wanna get a kiss from myself. I wanna touch everyone.
พอขับ รถมาถึงนี่แล้ว
I told me that is cold free.
เราก็เริ่มหิวนะครับบรรยากาศเริ่มเช้าแล้ว แปดโมงกว่าแล้วนะครับ แวะซื้อไก่ทอดข้างทางนะครับ หิวหิวต้องทานกันนะครับ นั่งพักศาลาเตรียมตัวไปต่อเพิ่มพลังแรงงานแรงกายของเราก่อนนะครับเรามาถึงอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ต้องมาลองชิมไก่ย่างวิเชียรนะครับ น่าจะอร่อยนะครับ เชฟต้องลองนะครับ ไปไหนมาไหนไก่ย่างส้มตำไม่เคยขาดนะครับ กินแล้วมีแห้งหลายเด้อ
I told me that is gold free. I wanna touch everything. I wanna get a kiss from myself. I wanna touch everyone.
และแล้วเราก็มาถึงแยกขึ้นภูทับเบิกนะ
I told me that is cold free.
ครับนี่ครับเป็นเซเว่นนะครับจับจ่ายซื้อน้ำซื้อเครื่องดื่มซื้ออาหารให้พร้อม เตรียมตัวเดินทางนะครับ เป็นจุดศูนย์รวมก่อนขึ้นเขาภูทับเบิกนะครับ เส้นทางนี้ครับ เริ่มต้นเส้นทางก็พื้นๆราบเรียบเรื่อยๆนะครับ
I wanna touch everything. I should, oh yeah.
จุดสตาร์ทเริ่มต้นของความชันเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เราพยายามชิดซ้ายเรื่อยๆนะครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์อีแดงของเชฟนะครับ เชฟหนีเที่ยวต้องระวังนะครับ ซ้ายขวาต้องมองให้ดีทางชันนะครับ ระวังคนขึ้นคนลงสวนทางขึ้นมานะครับ ใช้ความระมัดระวังด้วย เพราะว่ามันมีหลาย S เหลือเกินครับ สาม เอส ห้า เอส หลายโค้งทั้งชันทั้งสวนนะครับทุกคนขึ้นต้องระวังนะครับภูทับเบิกไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแต่ต้องระวังให้ดีๆนะครับ ระมัดระวังปลอดภัยดีที่สุดนะครับ เขามองมาไม่เห็นเราเรามองไม่เห็นเขาช่วงระยะทางมันจะเบียดเบียดหน่อยนึงนะครับ
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
ก่อนจะมาภูทับเบิกเชฟก็ศึกษาเส้นทางมาพอสมควรนะครับ
Why do I try?
ขาขึ้นขาลงนะครับ ทางก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ แต่ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างว่านะครับ ค่อยๆขึ้น ค่อยๆลงนะครับ บรรยากาศรอบนอกนะครับ วิวสวยมากนะครับ บรรยากาศดีนะครับ แต่เชฟก็ไม่กล้ามองข้างทางนะครับ มันกลัววิววิวใจสั่นๆนะครับ เป้าหมายอย่างเดียวคือด้านหน้านะครับ
Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try? Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
และแล้วเชฟก็มาถึงยอดภูทับเบิกนะครับ นี่ครับจุดเช็คอินหน่วยภูทับเบิก เย้ มาถึงแล้วเว้ย สิบสาม ชั่วโมงนะครับ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร สุดๆกับความเหนื่อยนะครับ เจอบรรยากาศอย่างนี้ก็ชื่นใจนะครับทุกๆคน บรรยากาศช่วง สี่โมงเย็นนะครับ อาจจะร้อนนิดนึง แต่ก็ชื่นใจเพราะได้มาชมนะครับ มาชมอย่างใจหมายปองแล้วนะครับ
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
แล้วเราก็จะไปหาจุดเช็คอินถ่ายรูปกันก่อนนะครับ ต้องทำเวลานะครับ เดี๋ยวจะค่ำก่อน เพราะนี่ก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้ว ถ่ายรูปแชะแชะแชะเก็บบรรยากาศไว้ก่อนนะครับทุกๆคน เชฟต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เชฟเป็นมือสมัครเล่นในการทำคลิป YouTube ต่างๆ เชฟใช้มือถือทำนะครับ ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่ได้ทำนะครับ ใช้มือถือตัดต่อ ใช้เสียงทั่วไปนะครับ ธรรมดามากๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ระบบภาพสั่นๆ เพราะเชฟใช้มือถือกล้องนะครับ มันกระแทกกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ทุกๆคน มันค่อนข้างจะสั่นนะครับ มีโอกาสจะแก้ตัวให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ ขอให้พร้อมเรื่องอุปกรณ์ก่อนนะครับ จะถ่ายทำอันนี้ก็คือใช้ไปก่อน เชฟก็ทำเท่าที่ทำได้นะครับ เอามาให้ชมกันเป็นตัวอย่าง ดูบรรยากาศด้านบนช่วง สี่โมงเย็นของวันที่สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เชฟบินเดี่ยวเลยครับ ยาวมาจากอำเภอปรานบุรีมาที่เพชรบูรณ์ภูทับเบิกนะครับ ใช้เวลา สิบสาม ชั่วโมง บรรยากาศอย่างนี้ก็ชื่นใจนะครับ ถึงว่าด้านบนอบอ้าวร้อนบ้าง ก็มีความสุขที่ได้พบเจอใน
ก็เพราะชีวิตมันเป็นของเราจงพาตัวเราไปในที่ที่คู่ควรเข็มนาฬิกาไม่เคยหมุนทวนอย่าแปรปรวนกับคำพูดของคนก็เพราะสุดท้ายนานาประ
I wanna touch everything.
I see stars in your eyes. I see stars in your eyes. I see stars.
แล้วสักวันตัวฉันจะไปไกลห่างเธอเราอาจจะเจอกันได้แค่ในความฝันถ้าถึงวันนั้นจริงๆมันคงอย่างน้ำแดงไม่ได้หวานน้ำตาลต่างหากที่ทำให้มันหวานและความรักก็เช่นกันความทรงจำต่างหากที่มันดูแย่เธอก็แค่วางมันเอาไว้เรื่องราวใดๆที่มันบั่นทอนและเธอลองคิดทบทวนถึงตอนก่อนที่ความรักมันจะเกิดฉันแค่เป็นห่วงเพราะฉัน
และเชฟก็ได้สถานที่ปักสมอกลางเต็นท์นะครับ เป็นสถานที่นี้คือผาหัวสิงนะครับ บรรยากาศดีมากเพื่อนๆนะครับ แนะนำมาให้มาที่นี่นะครับ ที่ผาหัวสิง บรรยากาศธรรมชาติส่วนตัวนะครับ ไม่มีผู้คนวุ่นวายนะครับ เชฟเอาบรรยากาศช่วงตะวันตกดินมาให้ชมนะครับ บรรยากาศช่างแสนสวยนะครับอากาศให้คะแนนเต็มร้อยไปเลยนะครับทุกคน
หากฉันรู้ซึ้งว่ารักใครฉันน่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น บอกคำรักให้กันได้ฟัง ในตอนที่ยังคงพบเจอ
การได้ออกมาใช้ชีวิตมันเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเองนะครับ แนะนำให้ทุกคนเข้าหาธรรมชาติ เราจะได้พลังบวกกลับไปสู้ชีวิตนะครับ บรรยากาศอย่างนี้บอกให้เลยว่าสุดยอด
อยากจะย้อน กลับไปแก้ไข อยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจ เพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ก็คงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้าย
บรรยากาศยามค่ำคืนช่วงนี้อากาศเย็นสบายนะครับ สิบเจ็ด องศา วิวสวยโรแมนติกมากนะครับทุกคน เชฟอยากให้ทุกคนมาใช้ชีวิต รับพลังงานบวกแบบเชฟนะครับ มีความสุขโรแมนติกสดชื่นอากาศบริสุทธิ์นะครับ การได้มาใช้ชีวิตแบบนี้รู้สึกว่าทำให้เราชีวิตมีคุณค่ามากขึ้น มีพลังมากขึ้นนะครับ มีคนถามเชฟว่าทำไมเชฟถึงต้องขับมอไซค์มาเที่ยวตั้งไกลนะครับ ขอตอบตรงนี้นะครับ การเดินทางด้วยมอไซค์มันทำให้เกิดมีแรงพลังนะครับ มีความมุ่งมั่นนะครับ ตนฝึกใจ
ช่วงเวลาที่ผ่านเลยไปสร้างเรื่องราวมากมายให้จดจำกันยินดีกับวันที่เคยผิดหวังยินดีทั้งวันที่ได้ดัง
การขี่มอเตอร์ไซค์มันมี feeling ของมันนะครับทุกคน ต้องการทดสอบร่างกายและจิตใจของตัวเองว่าแข็งแกร่งพอแค่ไหน เหมือนนักเดินทางขึ้นเขาเอเวอเรสต์ ทำไมเขาไม่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปปักหมุดอยู่ยอดเขาเอเวอเรสต์เลย เฉกเช่นกับเชฟนะครับ ที่ต้องขับมอเตอร์ไซค์มาตั้งไกล หกร้อยสี่สิบ กิโลเพื่อมาที่นี่ เป็นความประทับใจภูมิใจ การขี่มอเตอร์ไซค์ของเชฟมันคือความท้าทายนะครับทุกๆคน ลำบากไหม มันก็ลำบากแต่มันมีความสุขท้าทายที่สุดในโลกนะครับ สร้างความทรงจำที่ดีให้กับตัวเองนะครับทุกๆคน
Soul the fear through the dust into archling
อยากจะไป ยังที่ใดก็ต้องมารอใครต่อใครพร้อม อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายปองก็ต้องมารอวันเวลา ก็จนมารู้ซึ่งตัวมันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสีย
มองไม่เห็นค่า อย่าไปสน ปล่อยเขาจังเข้าไป
สิ่งใดกันสิ่งใดกันหนอที่พาฉันมาถึงจุดนี้ ทำได้เพียงยินดีทำได้เพียงยอมรับ
I told me that is gold free. I wanna touch everything. I wanna get a kiss from myself.
ขอบคุณและสวัสดีความสุขยินดีที่มอบให้
I wanna touch everyone.
ยินดีที่ได้รับให้ทุกๆคนมีความสุขเช่นเช่นดัง เชฟนะครับมอบความสุขให้ซึ่งกันและกันเชฟขอขอบคุณที่ติดตามดู
I told me that is gold free.
YouTube และเพจเชฟหนีเที่ยวทุกๆคนด้วยนะครับ เชฟขอกราบขอบพระคุณทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามเชฟจะหาสถานที่สวยๆมาเที่ยวมาชมมาให้ดูนะครับ หากผิดพลาดประการใดเชฟขอโทษด้วยจะปรับปรุงให้ดีที่สุดขอบคุณนะครับ แฟนเพจแฟน เฟซบุ๊ก YouTube นะครับ สวัสดี จ้า
I wanna touch everything.
สิ่งใดกันสิ่งใดกันหนอที่พาฉันมาถึงจุดนี้ ทำได้เพียงยินดีทำได้เพียงยอมรับทำได้เพียงคืนกลับแค่ความหวังดี